อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดที่วัดเหมือนกันครับคุณผู้ชม วัดไร่สามัคคีธรรม นี่อยู่จังหวัดอุทัยธานีนะ แต่เป็นเรื่องราวของงานวัด
ค่ะ
คุณผู้ชม แฟนๆของศรราม น้ำเพชรไปรออยู่หน้าเวทีแล้ว จะได้ดูแล้ว ปรากฏไม่กี่ชั่วโมงก่อนเริ่มงาน ประกาศยกเลิกฮะ
อุ๊ย
นี่ช็อกนะ
ดูดิ
นานๆทีจะได้มานั่งดูอย่างเงี้ยใกล้ๆชิดๆแบบเนี้ย
คือมันดูแบบน่าสนุกมากนะคิดภาพงานที่มันเกิดขึ้นนะว่าแบบอุ๊ยมีโชว์ลิเกแล้วเป็นศิลปินที่เราชื่นชอบแสงสีเสียงที่จอดรถร้านพ่อค้าแม่ค้าเวทีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเหลือแค่ศิลปินขึ้นมาโชว์แล้วงานนี้ความผิดไม่ใช่ศิลปินด้วยคุณผู้ชมอยู่ที่เจ้าภาพ
นี่ โอ้พร้อมมาก นี่ไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้
อันนี้หลายคนแบบ มันอะไรยังไงอ่ะเขาปูเสือรอชมกันไปแล้วอ่ะล่าสุดนี่ไงเราก็เลยต้องถามเลยแบงค์ศรราม น้ำเพชรเปิดใจหน่อยเหตุการณ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยคือเจ้าภาพเขาไม่พร้อมที่จะจ่ายค่าจ้างอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
มันผิดพลาดตรงที่ว่า ทาง ลูกหลานเขายังไม่โอนเงินมาอะไรเงี้ยครับยังเหลืออีกจำนวนหนึ่ง คือทางแบงค์เนี่ยเราก็ให้เวลาทางเจ้าภาพนะครับเขาจัดการเคลียร์ปัญหาตรงนี้เนาะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพเรียกได้ว่าต้องแสดงความรับผิดชอบอย่างถึงที่สุดนะครับทางทีมงานเราก็ไม่ได้กดดันอะไรแต่ว่าเราก็จะมี limit ของเราว่า ถ้าหากว่างานเนี่ย ไม่สามารถดำเนินการได้จริงๆเนี่ยเราก็ เลือกที่จะไม่แสดงดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย ค่าใช้จ่าย มันจะบานปลายอันนี้มันก็เป็นการทำงานนะครับพี่เราก็ต้องได้รับค่าจ้างตามสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้ถูกต้องไหมครับก็มีแต่คนเสียดายครับ คือเท่าที่มองดูไม่มีใครแบบโวยวายเนาะโวยวายหรือพูดคำหยาบคายอะไรเงี้ยไม่มีเลย
ไม่มีใครพูดคำหยาบคายนะแบบไอ้บ้า ทำไมอย่างเงี้ย
<laughs> ทำไมไม่จัดเนี่ย
เป็นการโวยวายที่ไม่หยาบคายไง
คือศิลปินมีความสุภาพแฟนๆก็สุภาพตามศิลปิน
ใช่ ถูกต้องอุ้ยแต่มันน่าเสียดายอ่ะคุณผู้ชมคือพัดคิดดูนะสมมติว่าเรามีศิลปินที่ชื่นชอบนะเย็นนี้ฉันเตรียมตัวแล้วฉันซื้อชุดมาพร้อม
ซื้อชุดมาด้วย
ฉันเตรียม energy ในการไปเชียร์ไปกรี๊ดไปอะไรเต็มที่
อ่าฮะ
เอาไม่จัดไม่กี่ชั่วโมงเอง
แล้วส่วนพ่อค้าแม่ขายเตรียมของมาเตรียมขายตลอดทั้งงาน
อันเนี้ย
โอ้โหข้าวของเสียหายฮะโอ้โหคำถามอย่างที่บอกไปว่าเอ๊ะที่ไม่จ่ายเงินเนี่ยมันเกี่ยวกับราคาค่าตัวหรือเปล่าแพงไปหรือเปล่าวันบันเทิงสืบทราบราคามาถ้าคุณผู้ชมจะจ้างคณะลิเกศรราม น้ำเพชร 180,000 บาทเอาล่ะถ้าดูราคานี้มันก็ดูแพงนะ
ค่ะ
180,000 บาทสำหรับทั้งคณะนะฮะเวทีทุกอย่างนะฮะนี่เป็นราคามาตรฐานของศิลปินมีคุณภาพครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ปรากฏสืบทราบมาว่า ทางเจ้าภาพเนี่ยจ่ายมัดจำไป 10,000 บาท ก็คงจะไม่มีจ่ายเพิ่มละมั้งอีก 170,000อ่ะ
เออ ไปเล่นก็เสี่ยงอีก
ก็เสี่ยงอีกสุดท้ายทางคณะก็ต้องยอมรับว่าโอ้ถ้ามันไม่ได้เงินแบบนี้เนี่ยก็ต้องยกเลิกการแสดงละนะฮะ
ค่ะ
แล้วคนที่เจ็บปวดเนี่ยไม่ใช่แค่นักแสดงทีมงานหรือว่าอะไรก็ตามนะคุณผู้ชมทางวัดเองก็บอกกระทบเหมือนกันฮะวัดบอกว่ามีค่าใช้จ่ายนะ
เห็นไหมเดือดร้อนไปถึงพระนะคะคุณผู้ชมนี่คือเจ้าอาวาสเลยนะเจ้าอาวาสวัดเนี่ยต้องไปลงบันทึกประจำวันน่ะแจ้งความอ่ะคุณผู้ชมเรื่องของเจ้าภาพเพราะว่ามันกระทบทุกฝ่ายจริงๆที่พัดบอกศิลปินพ่อค้าแม่ค้า
นี่ไง ครับ
รวมถึงวัดด้วย
นี่เงินที่พ่อค้าแม่ค้าเขาจ่ายค่าเช่าที่อ่ะก็ต้องคืนเขานะ
ใส่ให้วัด
<laughs> เสียหายหมดเลยอ่ะส่งกำลังใจให้กับทุกฝ่ายที่ไม่ผิดแล้วกันนะฮะ